เยอะไหมปีนี้ก็เยอะอยู่เนาะเยอะอยู่เนาะสุกงอมเรียบร้อยแล้วสุกสุกแล้วเนาะแต่ว่าคือเขาก็จะยังแบบกรอบๆให้เรานะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะคว้าพนิกับแมววันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บแอปเปิลจิ๋วหรือว่าแอปเปิลแคระหลังบ้านเนาะมาดูกันว่าในแต่ละปีความดกมากน้อยต่างกันอะไรยังไงเนาะแม่ก็คือไปเจอคลิปเก่าปี สองพันสิบเก้า มีน้องหมาลักกี้มาร่วมอยู่ในคลิปด้วยเนาะก็จะตัดเป็นคลิปสั้นๆมาให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบดูปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า กันเลยค่ะ
พวงนี้สวยสุดแล้วนะแม่คิดว่าอ่าลูกงามๆชิมให้เพื่อนๆดูเอาลูกนี้ หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จ เธอแข็งแรงขึ้นเสร็จแล้วเธอก็อ้วนอ้าวอ้วนเอาอ้วนเพราะว่ายานะเพื่อนๆอุ้ยน้ำลายไหล หยดติงๆเลยฮะน่ากลัวมาก เนาะ นู่เพื่อนเธอกินแอปเปิ้ลจิ๋วว่ะ ไม่กุเน็ต ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ไว้แล้วว่าเขาไม่ดกปีนี้อ่าเก็บไปเลยเก็บไปแค่พอที่เอ่อตำส้มตำก่อนเนาะรอบนี้ ป้าโถ ไปผ่าเอาเมล็ดเขาออกแล้วก็คลุกเครื่องได้กินเลยอ่ามาชิมลูกนี้ก่อน อืม แต่กำลังดีเนาะเอาไปตำส้มตำกิน นี่ฝนตกชื้นแฉะนะแล้วก็อากาศช่วงนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้เลย อึช ต้นผลไม้ของแม่นี่คือ <laughs> ยังไม่มีลูกไม่มีอะไรให้ นี่ค่ะ น้องเป็ดน้องเป็ดเขาแยกมาฝั่งนี้เพราะว่ามันจะมี ตัวผู้เยอะเกินก็เลยแยกมาฝั่งนี้ไม่งั้นตัวเมีย <laughs> โดนรุมโอ้เสียงดังมาก ก็จะมีบ้านน้องเป็ดฝั่งนี้แต่ว่าเวลานอนก็คือเอาไปนอนกองรวมกันเนาะอ่ามาดู เยอะไหมปีนี้ก็เยอะอยู่เนาะเยอะอยู่เนาะวันนี้แม่ เก็บไปแค่พอกินแล้วกันเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ที่เหลือ ก็ให้มันเน่า <laughs> เอาเป็นอาหารน้องนกไปด้วยอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นเก็บกันเลย โอ้เสียงดังมาก อ่าเก็บไป อันนี้คือสุกแล้วนะสุก เพราะว่าถ้าเขาแก่ๆเขาจะเป็นแบบเรื่อๆเนาะ นี่ตะกร้าเรา เอาไปกินกับพริกเกลือ <laughs> ทำเมนูตำไปแล้วเนาะ อืม อันนี้เก็บเป็นพวงไปค่ะ อืม สวยงาม เสียงแบบแข่งกัน อืม นี่ค่ะ เปียกนะวันนี้ นี่ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้ว มาฝั่งนี้ค่ะ มาฝั่งนี้ อ่า อันนี้เอาเป็นพวงเรา เปียกหมดเลยตอนนี้ อืม นี่ค่ะ โอ้ เต็มแล้ว เต็มแล้ว สุกหมดแล้วนะ สุกหมดแล้ว แล้วก็แมงก็จะเริ่มเจาะ นี่เนาะ ปีนี้ก็ดกได้ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เขาส่วนใหญ่เขาจะปลูก <laughs> ไว้ให้นกกินประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกัน มาดูความดกของแอปเปิลจิ๋วปีนี้กันเนาะ ดกอยู่ประมาณนี้เนาะ ปีนี้คือสุกงอมเรียบร้อยแล้ว สุก สุกแล้วเนาะ แต่ว่าคือเขาก็จะยังแบบกรอบๆให้เรานะ เขาจะไม่ได้นิ่มเนาะ นี่ค่ะ ก็เก็บไปจิ้มพริกเกลือ <laughs> เก็บไป เก็บไปจิ้ม จิ้มพริกเกลือได้ นี่เนาะ มาถ่ายจากมุมนี้ค่ะ มุมนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ลูกของปีนี้ก็ลูกโตให้อยู่นะ ก็จะมาเป็นพุ่มๆให้แบบนี้ค่ะ เนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนลองหามาปลูกดูเนาะฝั่งเมืองนอกอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าฝั่งเมืองไทยแม่ไม่แน่ใจนะ ว่ามีขายมี ต้นพันธุ์เนาะมีกิ่งพันธุ์ขายไหมเนาะนี่ค่ะ จิ้มพริกเกลือ อร่อยมาก เป็นยังไงบ้างปีนี้ดกไหมเพื่อนๆเนาะด้านหลังดกเยอะอยู่เพราะว่าอ่ามันสุกแล้วก็สีก็คือชัดขึ้นเนาะอ่าอันนี้คือมันเปียกอยู่เนาะแม่จะมาชิมแล้วก็ที่เหลือจะไป ทำน้ำพริกกิน <laughs> อ่าเปียกๆนะ ไม่ค่อยมีรสเปรี้ยวละเนี่ยค่ะ อืม มือนี่คือมุดเก็บเมื่อกี้นี่ มีรสเปรี้ยวบ้างอะไรเงี้ยอืมโอเคอยู่ พริกเกลือพร้อมแอปเปิลจิ๋วเนาะยังไม่ได้ล้างนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวแม่จะมาผ่าให้ดูด้านในของเขาเนาะ เขาจะเป็นแบบกรอบๆนะมันจะไม่เหมือนแบบแอปเปิลธรรมดาเนาะแอปเปิลธรรมดาเขาเวลานานไปเขาจะเป็นแบบเนื้อทรายอันเนี้ยเขาจะกรอบนานเนาะแล้วก็เก็บไว้นานยังไงก็ยังกรอบนะอ่ะแม่มา จิ้มพริกเกลือแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปล้างนะนี่ค่ะประมาณนี้ อืม กรอบนาน มีเพื่อนๆเม้นมาบอกแม่ว่าฝั่งเมืองไทยก็มีด้วยอ้าว มีแอปเปิลจิ๋วไปถึงเมืองไทยด้วยโลละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเออ นี่ค่ะกินหมดลูกนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาที่เหลือไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เนาะกินด้วยความสบายใจมากินด้วยกันค่ะ
อืม กรอบ เขาจะออกรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะ เขาจะไม่มีการเนื้อทรายอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วก็เก็บได้นานนะแอปเปิลจิ๋วปีนี้กินคู่กับพริกเกลือง่ายๆเลยแล้วก็ตะกร้าเดียวคงไม่พอคืออร่อยเนาะกรอบมากแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะเก็บไว้บนต้นเดี๋ยวน้องนกมาแย่งกินหมดก่อนเนาะแบ่งแบ่งกันกินเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบการปลูกผักทานเองการเก็บผลไม้รวมถึงการทำเค้กเบเกอรี่เนาะฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ